ปีนี้นั่นเฮ็ดอยู่นำย่า
โอ้จะไปเฮ็ดนาอยู่พุ่น
โดย
โอ
หากะมา
้ โอ้
แต่
ย่าทั้งย่านี่ก็บ่ได้ปะได้ถิ้มเนาะ
บ่
ธรรมดาเพิ่นก็
อืม กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขสุขคนเพราะว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยทักทายสบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้กะแม่น้องมินตากะมา อ่ากับบ่นะคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ยมาแวะเวียนเยี่ยมยามถามข่าวทางครอบครัว อ่าของสาวเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ๋ยได้ยินข่าวยินข่าวว่าเพิ่นน่ะเป็นแม่ไม้ได้พี่น้องเอ๋ยแม่ไม้ลูกสองเนาะ อ่าจังใดกะสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายแล้วก็เยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นว่าเรื่องราวของเพิ่นเป็นจังใดพี่น้องเอ๋ยเพิ่นอยู่แบบใดเนาะโอเคพี่น้องเอ๋ย เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะเข้าไปติดตามรับชมนำกันเลย อ๋อพากันได้รถได้ยนต์เนาะนะว่าวุ่นวุ่นอยู่ <laughs> เฮ้ย อ่าทักทายสบายดีเด้อ สบายดีสบายถามก่อนพี่น้องเอ๋ยบัดนี้ขอถามเพิ่นก่อนเด้อมาครั้งแรก
ดี โดย
อ่ามีชื่อเสียงเฮียงนามว่าจังใดเด้
ชื่อเตี้ย
ชื่อเตี้ย
โดย
คือสาวเตี้ย
สาวเตี้ยอ่า
โดย
โอ้ลูกสาวบ่นี่
หาลูกสาว
โดย
อืม
สาว
ได้จักคนล่ะลูกน่ะ
ลูกสองคน
โอ้
มีสองคน
หญิงชายบ่
โดย
ผู้หญิงเบิดบ่
หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
โอ้
หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
โดย
โอ้ตอนนี้นะสาวเตี้ยนะอายุได้เท่าไหร่ก็
สาวหกปี
สักหกปี
โดย
โอ้อายุเพิ่นยังน้อยเนาะ
แม่นเป็นน้องเฮาเด้อ
โดย
โอ้น้องเฮาหลาย <laughs> สาวหกปี
โดย
อาจังใดพอเด็กๆได้สัน
เสียแล้ว
อืมเพิ่นเสียบ่
โดย
โอ้ เราเสียได้จักเดือนแล้ว
สองปี
อืม
ตายนี่บ่
โดย
นะเราเสีย
โอ้เสียชีวิต
เสียชีวิตนั่นแล้ว
โดย
<laughs> อืม
สองปีแล้วเนาะ
อายุเพิ่น
โดย
ได้เท่าใดก็เพิ่นนะ
สามสิบสามปี
อืมก็บ่ได้บ่ได้สูงเนาะแล้วมีโรคประจำตัวบ่
โดยเพิ่นเป็นปอด
โอ้โรค
เป็น เป็นโรคปอด
เป็นโรคปอด
โดย โดย
อืม
อ่าตอนนี้ได้สาไผสาอันนั้น พาพาหา
พาเหตุพาสร้าง
แม่น
อยู่กับลูก
อืม
อยู่เท่ากับลูกนี่บ่
โดยแล้วก็เอื้อย
โอ้ อยู่กับเอื้อยพร้อม
โดย
อืมอันนี้เป็นเฮือนซ่านของเจ้าเลยบ่
เรือนชานของพ่อแม่
โอ้อยู่น้ำพ่อน้ำแม่
โดย
แต่ว่าเพื่อนเจ้าของสร้างยังบ่ทันมีเนาะ
อืม
โดยยังบ่ทันมี
อืม แล้วอันน่ะผัวของอันน่ะสาวเตี้ยนี่คนบ้านใดก็
บ้านนากระเสาะ
บ้านนากะเซาะ
โดย
โอ้
ทางใดบ้านนากระสอบ
บ้านนากะเซาะก็อยู่ทางพุ่นแล้วเนาะทางบ้านหัว
โดย
เมือง
ค่ำพุ่นบ่
โดย
เมืองจำพรนี่บ่
เมืองอุทุมพรเฮานี่แหล้ว
คือเมือง
อุทุมพร
โอ้เมืองอุทุมพร
แม่น
โดย
แถวดงในหัวค่ำพุ่นเด้
โดย
อืม
อ่าเป็นจังใดสาวเตี้ยแบบ คือขาดผู้นำพาแบบพาเฮ็ดพาสร้างแบบนี้เลี้ยงลูกสองคนลำบากอยู่บ่
ลำบากหั้นแหละ
อืม ไปหาเงินหาค้ำจังใดอันเลี้ยงลูก
ก็ตอนดำนาก็ไปหาดำนารับจ้าง
ไปรับจ้าง
โอ
อืม
้
เกี่ยวข้าวก็ไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้าง
อืม แบบช่วงฤดูแล้งแบบนี้ก็คือสิบ่ได้ไปทางใดแล้วเนาะ
โดย
เออ
อยากไปผสมหมากพริกนำหมู่แต่บ่มีผู้เอาลูกให้
อืมอันที่ว่าคนบ้านเฮาไปหลายๆเนี่ย
โดย
อ่าเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ่ยมาเยี่ยมยามสาวเตี้ยมานี่เห็นเพิ่นอยู่ในคลิปอยู่เนาะ
โดย
กะ อ่ามีทั้งผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยแน่ล่ะบ่
โดย
เออ เพิ่นกะ มีลูกสองคนเนาะคือว่าได้เข้าโรงหำโรงเรียนล่ะบ่ลูกเจ้าน่ะ
เข้าแต่ผู้ใหญ่หั้นแหละผู้ลูกกกหั้น
อืม
ผู้กกบ่ผู้หญิงเมื่อกี้นี่
เข้าแต่
โดย
โอ้
ผู้นี้ลูกชายหล้า
โอ้ผู้ผู้ผู้น้อยลิ้นขี้ดินนี่ได้
โดย
อืม
โอ้ได้รถใหญ่อีหลี <laughs>
เพิ่นเพิ่นลิ้นรถ
โดย
โอ้ได้ลูกชายลูกสาว
โดย
เสียทีแต่บ่มีพ่อเนาะ
โดย
พ่อเพิ่นก็จากไปแต่น้อยแต่หนุ่มมาเลย
โดย
แล้วก็ อายุแล้วก็บ่สูงเนาะสามสิบกว่าเนาะ
โดย เพิ่นเป็นบ่ฮอดอาทิตย์
อืม
เพิ่นเป็น
เอ้าคือเป็นไวแท้โรคปอดปกตินี่โดนได้คนเป็นปอดนี่
เพิ่นเจ็บ เพิ่นตอนแรกน่ะเพิ่นว่าเจ็บหลัง เจ็บหลังแล้วไป
เออ
กวด ไปกวดเพิ่นว่าว่า กระดูกทับเส้นเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็เอายามากิน เพิ่นเจ็บแรงบัดนี้ไปกวดใหม่อีก ไปกวดในคลินิก
โอ้
เพิ่นว่าว่า ปอดเป็นผีเพิ่น
ปอดเป็นพี
โดย
ปอด
อืม
ปอดมันมันเป็นตุ่มเป็น
เป็นตุ่มในปอดได้เนี่ยเนาะ
โดย
โอ้
เพิ่นว่ามันเป็นผีเพิ่น
โอ
ท่านหมอน่ะเว้า
้ แล้วก็ไอยังออกอยู่บ่
อืม บ่ได้ไอ
โอ้แสดงว่าเราเป็นตุ่มในปอดได้บ่แม่นได้แบบว่าไอ
อืมบ่แม่นบ่แม่น
น่ะเนาะ
โดย
วัณโรคปอด
อืม
ปอดเป็นตุ่มปอดปอดมีบัน
โอ
อิห้ยังเป็นตุ่มเป็นบวมเป็นอักเสบแนวอะไรกัน
โดย โดย
อืม
แล้วเพิ่นว่าว่าตุ่มที่มันเป็นฝีใส่น้ำเพิ่นว่ามันสิแตกแล้วเพิ่นว่า
เออ
มัน มันสุกแล้วเพิ่น
อืม
อืม
แล้วถามเพิ่นว่าปัวได้บ่ เอายานี่เมื่อกินว่ะ กินยาอันนี้ถ้ามันไข้แน่ก็มาต่อเอายา
อืม
กินยาได้สองมื้อ เพิ่นก็เจ็บแรงเขาเลย
คือ
เป็นหน้าข่าวเลย
โดย
คือไปหาหมอนี่จักเทื่อ
ไปสองเทื่อ
เออก็เลยเสียชีวิตเลย
โดย
ก็ถือว่าบ่ได้ ปิ่นปัวโดนปานใดได้นี่เนาะ
โดยบ่ได้ครัวอิหยังเพิ่นเลยเพิ่น
อื ม
อืม
ยังย่างได้เฉย
อืม
ก็เลยบ่ได้ว่า ทุกข์ยากนำปานใดเนาะ
โดยบ่ได้ทุกข์หยังเลย
เพิ่นแบบไปไวหั้นนะ
อืมแสดงว่า บุญเราสร้างมาส่ำนั้นกับลูกกับเมียว่าซั่นซะ
แม่น
โดย
ก็เป็นตาคิดฮอดเพิ่นอยู่ได้คิดอย่างหนึ่งเนาะ
โย่เป็นข้าวเดียวเนาะ
ฮอด
แม่น
<laughs>
คุมื้อนี้ก็ยังคิดฮอด
โอ้ความรู้สึกความรู้สึกตอนนี้ก็ยังเหงาๆคิดฮอดเพิ่นอยู่เนาะ
โอ้ แม่นอยู่เบื้องล่างก็สิสีสัน
เพราะว่าบ่ได้เคยผิดเคยหยังกันบ่
บ่ เพิ่นแบบว่าคันเราร้ายเพิ่น เพิ่นก็ต้องไปโลด
โอ้เราเป็น
เพิ่นย่างหนีโลดเพิ่นบ่เถียง เพิ่นบ่ตอบ
อืม เราเป็นคนเข้าใจลูกเมียว่าซั่นซะ
โดย
อ๋อ แบบว่า ความทรงจำแบบ แนวดีๆที่เราเฮ็ดไว้กับสาวเตี้ยนี่คือสิแบบยังเหลือแต่ความทรงจำว่าซั่นซะเนาะก็เลยมีความคิดฮอดคิดถึงหั้นนะเราก็ได้
โดย โดย
อ่า
ไปโรงบาลก็เอาผู้นี้ไปนำ ลูกสาวนำเอาไว้นำปู่นำย่า
อืม โอ้
ไปฮอดโรงหมอแขวง
ไปห้องหมอด้ามเทื่อนึงก็ไปเลยเนาะเราก็ได้
โดย กลับมาก็จนดึกแหละ
อืม
สิบสองโมงกลางคืน
มาเสียอยู่เฮือนที่บ่
เพิ่นเสียแต่ครึ่งทาง
โอ้เสีย
ใกล้สิฮอดบ้าน
ยังบ่ทันฮอดบ้านซ้ำ
โดย
ใจขาดอยู่ครึ่งทางในรถ
อืมใจขาดก่อน
โดย
พู้นแหละว่าซั่นซะ
โดย
โอ้ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ คันสิว่าว่าคันสิอยากสร้างอะนะครอบครัวใหม่นี่ก็น้องน้องเตี้ยนี่คือสิยังบ่ทันได้คิดได้นี่เนาะล่ะเนาะ
โดย เพราะว่าลูกยังน้อย
โอ้
ลูกเพิ่นลูกน้องก็ยังดื้ออยู่
คันว่าอยากสร้างครอบครัวใหม่ก็ยันว่าแบบยังคิดฮอดคิดถึงคนเก่าหั้นนะแม่นบ่ล่ะ
เพิ่น โดย
อืม
ดื้อก็ย้านว่า มีผู้มักก็ บ่ลมบ่หั้นนะ
ก็คุย ก็มีคนคุยอยู่
คุยอยู่ติ โอ
โอ้คุยอ้ยู่บ่ตอนนี้นะโอ
โดย
บ่รู้ว่าเพิ่นสิรักแพงลูกเราบ่อิหยังนี่แหละเนาะ
้ ก็ลองคุยไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะแต่เตี้ยโอ้
โดย โดย
อืมก็พี่น้องเลย
ก็รู้อยู่ลิ้นผู้เดียวแล้วก็ลิ้นขี้ดินผู้เดียวเนาะก็ธรรมดาอยู่เดะ
โดย
แสดงว่าสาวเตี้ยนี่เราบ่ได้เป็นแม่ห้างเนี่ยเราเป็นแม่หม้ายเด้เนาะ
อืมแม่หม้ายผัวตายปะ
โดย
ผัวผัวเราเสียปะหั้นนะ
โดย
แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกตามลำพัง
โดย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ได้ไผพาเฮ็ดป่ะนี่
คือ
อยู่ ปีนี้นั่นเฮ็ดอยู่นำย่า
โอ้จะไปเฮ็ดนาอยู่พุ่น
โดย
โอ
หากะมา
้ โอ้
แต่
ย่าทางย่านี่ก็บ่ได้ปะได้ถิ้มเนาะ
บ่
อื
ธรรมดาเพิ่นก็
ม
รักแพงลูกหลานคือเก่าอยู่ซะเนาะ
โดย
อืมเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามอยู่บ่ทางนี้
น้องหากะมา
โอ้ส่วนหลายล่ะเจ้าไปพุ่น
อยู่พู้นตั้งแต่ผัวเสียปะ
โอ้อยู่พุ่น
เพิ่นแต่งเมือพู้นบ่เ
โดย
โอ
พิ่นแต่ง้แต่งเจ้าเมือเลี้ยงย่าบ่แต่กี้น่ะ
โดย
อืมโดยโดย
โอ้
อันนี้น่ะเจ้ามาแบบว่าหลังจากที่ผัวเสียแล้วเจ้ามาอยู่พี่บ่
ผัวเสียก็ยังบ่ได้มาเฮ็ดนาอยู่พุ่นได้สองปี
อ๋อแสดงว่ามาลิ่นจะซื้อบ่นี่นี่
มาเลย
บัดนี้นะมาอยู่พี่เลย
โดย
อ๋อ
มาอยู่พี่เลย
อืม
มาอยู่นำแม่พี่บัดนี้เนาะมาอยู่บ้านเกิดนะว่าแล้วก็ได้
แม่
คันสิเว้าแล้วก็
แม่ก็บ่มี
แม่ก็บ่มีแล้ว
โดยพ่อแม่เสียหมดแล้ว
อืม อ๋อ
มาอยู่อาศัยนำญาติพี่น้องซื่อ
โดย
น้องเตี้ยอยู่พุ่นเลยบ่ได้บ่สันแบบว่า
อยู่พุ่นเลยก็ได้
อ๋อหากแต่ว่าอยากมา
ก็ยัง
แต่ว่าบ่
อยู่พี่
ผัวบ่มีก็อยู่ก็มันก็แบบมันหนึ่งแหน่เนาะ
โดย โดย
แบบบ่คักนะ
อยู่นำเพิ่นเนาะ
แม่นๆเราก็หาใหม่เลยบ่ได้บ่ตอนนี้คิดบ่คิดอยากอั่นสร้างใหม่บ่ กำลังคุยนี่แหละติ
ก็คุย
กำลังคุยไปเรื่อยๆนั่นนะอ้าสู้ๆสเตี้ยเอ้ย
โดยกำลังคุย โดย
เออใช่บักละ
คุยคนบ้านเรานี่บ่คุย
เอาเงินให้ซื้อขนมก่อนใส่ก็
คุยกับ หนุ่มไทย
เออ
อืมคุยกับนมฟังไทยผู้
โดย
โอ้โธ่ ใช่ลูก เอาว่าเงินซื้อนมในลูกไว้
หำ
ซื้อซื้ออย่างก็
ทอบี้
บี้
รู้อยู่เพิ่นก็น่ะลิ้น
บี้เอาบ่เงินซื้อนมในลูก ลิ้นลิ้นเนี่ยขี้ดินคนเดียว
โดย
ให้แม่เพิ่นเก็บไว้เพิ่นลิ้นเพิ่นบ่สนดอก
อืม เอาสติเอาไว้ให้ลูกซื้อขนมเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ โดย
<laughs> เอ้ยมาเยี่ยมมายามเพิ่นครั้งแรกพี่น้องเลย
โดย
บ่เคยมาจักเทื่อเดะ
เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อจังใดก็สู้ๆเด้อสาวเตี้ยเด้อ
โดย
ก็ โอ้สาวเตี้ยอันที่ว่าคุยกับอานาน้องฟังไทยน่ะอายุเพิ่นประมาณเท่าใดก็
สี่สิบปลาย
สี่สิบกว่า
โดย
อืมสี่สิบกว่าก็
ก็ยังได้
อ่าพี่น้องฟังไทยเพิ่นนี่ส่วนหลายเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่ค่อยนักซ้ำคนเฮาคนลาวเฮาได้เนาะ
ก็สิหน้าตายังหนุ่มเดะ
โดย
หน้าตาเพิ่นสิยังหนุ่มกว่าทางเฮาได้
โดย
ทางเราแก่กว่าอีก
โดย
<laughs> คันคือยกตัวอย่างคือสาวเตี้ยคุยกับเพิ่นไปนี่สาวเตี้ยเสีย อยู่บ้านเฮาเลยบ่หรือว่าไปอยู่น้ำเพิ่น
ก็อันนี้ก็ยังบ่รู้
บ่โอ้
โดย
ก็ลองลองคุยไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
โดย
อืม อ้าสู้ๆสาวเตี้ยเอ้ย
โดย
ก็เป็นกำลังใจให้โดย
เออเพิ่นมีคนคุยเนาะ
โดย
ว่าจังไดก็
ก็หลายคนอยู่ดอก ผู้บ่าวทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้เนาะขอแต่เราจริงใจหั้นนะ
โดยก็
โดย
โดยสู้ๆไปสาวเตี้ยเอ้ยถ้าว่าเฮา อ่า ยึดมั่นในความดีหรือว่าฮักจริงถ้าว่าเฮาอันใดก็เฮาเว้าความจริงหั้นนะ
โดย
ก็ ชีวิตเฮาก็จะดีขึ้นกว่าเก่าอยู่ดอกเนาะ
โดย
อืม
ถ้าว่าเฮาสิจมปักแต่ อันเก่าก็มันก็จะบ่มีการแบบพัฒนาตัวเองเฮาก็จะเหงาไปตลอดเด้
โดย
เฮาก็จะ
มันมันเป็นของธรรมชาติเดะ
แม่นมันเป็นของธรรมชาติคิดว่าเป็นเบิดซุคนหั้นนะ
โดย
อาสู้ๆไป
โดย
ถ้าว่าชีวิตเฮาเปลี่ยนไปเฮาอาจจะ ถ้าว่าเฮาคิดแต่คิดฮอดคิดถึงเพิ่นป้าบ่ได้ก็ไผสิเบิ่งแยงลูกเฮาหั่นเด้ซั่นเฮาคิดสู้ไปหั่นละเฮ็ดจังได
โดย
ไคอยู่ดอกลูกก็ใหญ่เนาะ
แม่น
เริ่มใหญ่หั้นนะก็ก็ใกล้สิสบายเพราะว่าเราสิอาศัยอยู่นำแต่เอื้อยน้องที่เพิ่นก็เป็นครอบเป็นครัวเพิ่นก็อยู่ยากหั้นแหละเนาะเพิ่นก็มีครอบมีครัวหั้นนะหน้าที่เพิ่นก็หลายภาระเพิ่น
โดย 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 โดย
จังไดบ่นะ
บ่รู้ว่าสิ
<laughs>
<laughs> ลมกับเลาจั่งใดอันนี้ก็ได้
โอเคแล้วนะเนาะ
โดย เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะอันนี้เนาะ
คึมคึมสลืมสลัวได้มื้อนี้น่ะอยู่
โดย
เราก็สิได้กลับบ้านแหน่บัดนี้เพราะว่า
บ้าน อยู่บ้านสาวเตี้ยเพิ่นนี่ก็ได้บ่ฮู้ว่าบ้านเฮาเป็นคือกันหรือบ่
มีฝน
สิได้กลับปะแล้วเด้อสาวเตี้ยเด้อ
น่าสิมีฝนตกนะมื้อนี้หั้น
โดย
โดยจังใดก็มาฮอดนี่ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณน้ำสาวเตี้ยหลายๆโดยสบายด
โดย สีบายดี
โดยสบายดีเนาะ ขอบมุกขอบใจหลายๆ
สบาย โดย
ที่ <laughs> สละเวลามาโอ้มาลม
โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับอานาเมื่อนี้เนาะแม่น้องมินตาก็ได้ไปเล่นน้ำหรือว่าโอ้ลมน้ำสาวเตี้ยเพิ่นเป็นที่เฮี้ยมห้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดินอันนี้ก็สิเป็นเดินบ้านของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเด็กๆหลายหลาย หมู่บ้านนานาคอนแต้เนาะเมืองแก่มพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตาก็ได้ก็ได้มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย อ่าเด็กๆนี่ถือว่าหลายสมควรอยู่ในหมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องมินตาก็มาเป็นครั้งแรก อาจังใดก็สำหรับเรื่องราวของสาวเตี้ยเพิ่นก็เป็นตารู้ตนสงสารลาอยู่พี่น้องเอ้ยก็เป็นแม่หม้ายลูกสองเนาะแล้วก็ได้อ่า เอาผัวกับผัวตายจากพี่น้องเอ้ยอายุก็ยังบ่ทันได้สูงได้แก่เนาะก็อาศัยอยู่น้ำย่าตอนนี้แล้วก็ได้มาอยู่บ้านอ่าของ อ่าเจ้าของแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่กับแม่น้องเมตตาต้องขอขอบคุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจ อ่าตลอดมาเนาะถ้าว่าอันใดบ่สมมาพระควรทางแม่น้องเมตตาต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยโอเคไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี